เฮ้ยตึงดูดิน้ำเปล่าเฮ้ย อยากให้กินจริงๆเลยอ่ะ เพราะว่ามันซ่าสดชื่นเลมอนอ่ะ พี่ถามอะไรอย่างหนึ่งน้ำเปล่าอร่อยไหม
ไม่อร่อยหรอกค่ะ แต่ว่าหนูไม่มีตังค์ซื้อ
นั่นไงไม่มีตังค์ซื้อ เอามีฟองแล้วกิน เอ้าไม่มีฟองแล้วนี่หว่าเอาค่ะ เจ้าปลาน้อยกินน้ำพลีดไหม
กินไหมปลาเผือก
บูลลี่ยันปลา
เฮ้ยเจ้าน้องตามพี่มา เฮ้ยไม่คิดว่าจะซื้อหมวกอะไรใส่กับเขาบ้างเหรอ
เอาซื้อให้ดิ
เออก็ไม่มีปัญหานี่ ไปไปไป เฮ้ยเดี๋ยวนะ พี่โตลืมไปเตรียมมาให้แล้วนี่นาเอาถุงมา หาก่อนอ๋อเจอแล้ว <coughs> ถือไว้ เออเริ่มดูดีแล้วสมกับเป็นลูกน้องพี่โต เออแบบนี้ดีกว่าถึงจะเข้าที
เฮ้ยมันเกินมาแล้วนะ
เฮ้ยเกินอะไร
เออเปล่าครับดีมากครับพี่
อืม
สักวันหนึ่งเถอะเจ้าโตจะรู้จักชายกาย
เฮ้ยเมื่อกี้น้องคุยกับใครอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้นกมันบินผ่านนะครับ
อ๋อดีแล้วรักธรรมชาติ เจ้าน้องอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยต้องกินอะไรดี
ไม่รู้
ฮึว่าไงนะ
หมายถึงน้ำกระป๋องผลไม้ซ่าๆครับ
อ๋อเป็นความคิดที่ดี ต้องแช่เย็นไหม
กินอุ่น
อ้าวมันก็ไม่ซ่าดิ
อ๋อก็ใส่น้ำแข็งครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค เฮ้ยใช้เจ้าน้องตึงไปซื้อน้ำนานจริงๆ
ดูมันนั่งแอคให้เราถือของหนักโอ้โห คนมองทั้งซอยเลยแต่งตัวแบบเนี้ย
อ้าวเจ้าน้องทำไมไปนานอ่ะ
นัก
ฮะว่าไงนะ
อ๋อเบาครับ
อุ้ยอุ้ยว่าตรงนี้สิ อุ้ยหลายทีแล้วนะหลายที เฮ้ยแล้วทำไมไม่แช่เย็นมาอยากกินเย็นๆเว้ย
เจ้าโตเย็นๆต้องกินตอนห้าหกโมง
ฮะว่าไงนะพูดอีกทีนึงสิ
อ๋อเย็นๆก็ต้องแช่ตู้เย็นครับ
เออแล้วทำไมไม่แช่อะไปแช่เดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วเมื่อกี้กอดคอพี่ทำไม
อ๋อเมื่อกี้ฝุ่นมันเลอะไหลครับปัดให้
อ๋อ เอาไป เหิมเกิมขึ้นทุกวันนะจะตึงหนืด
แล้วทำไมไม่บอกให้แช่ก่อนเล่าเจ้าโตเต๋
ฮะว่าไงนะ
เปล่าครับ
กี้ มีเกมอะไรแปลกๆให้ฉันเล่นไหมช่วงเนี้ย ไปกินน้ำก่อนไป ให้ฉันชุ่มคลอเหรอ อือหืออย่าให้พูดเลย กินก็กินวะ เพื่อสุขภาพที่ดี ทำไมวันนี้กินน้ำเปล่าอ่ะ
มีตังค์แค่นี้ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีตังค์เล่นเกม
เฮ้ยเจ้าตึงร้านเกมเต็มว่ะลูกน้องทำไงดี
รอคิว
ฮะจะไปต่อคิวทำไมล่ะ อื้อหือครูครูไหมดูสิครูครู โอ้โหสดชื่น
เวอร์จริงๆ
อืม ว่าไงนะ
เออหมายถึงอร่อยอร่อยเวอร์ครับ
อ๋อ
อยู่กับมันก็ดีนะได้กินอะไรเรื่อยๆแต่มันชอบข่มชาย
อืมเป็นไงบ้างเจ้าน้องน้ำส้ม
มะนาวครับ
เฮ้ยพี่มองเป็นส้มก็คือส้มสิ
อ้าวส้มก็ส้มอ่ะ
โอ้ยเสียงใครมาสู้ซ่าสู้ซ่าแถวนี้มะยับโรจัดการนี้
เออได้ พี่โต กี้มันว่าพี่ค่ะ
ปุกกี้ เฮ้ยปุกกี้ก้าวมีปัญหากับพี่เหรอ ว้ายน้ำเปล่า เฮ้ยตึงดูดิน้ำเปล่าเฮ้ย มันจะซ่าเหมือนของเราไหมเนาะ
มันเป็นน้ำเปล่าจะซ่าได้ยังไง
ไม่มีตังค์ซื้อดิกระจอก
กี้ฉันโดนบูลลี่อ่ะ กี้เอามายืมสักห้าพันดิจะเอาไปอาบร้องห้าพันอ่ะห้าบาทกี้ยังไม่มีเลย
ว้ายห้าบาทก็ไม่มีกระจีบลูกน้องดื่ม อ่ะกินเข้าไปสิมันจะซ่าไหมบอกให้กินก็ต้องกิน
ค่ะ
กินดิซ่าเปล่า
ไม่ทราบค่ะ
มันจะไปซ่าได้ไงมันคือน้ำเปล่า
หรือว่าน้ำเปล่า
กี้ฉันโดนบูลลี่อีกแล้ว
ไม่ขำสิ
แถวนี้มีลิงด้วยเหรอ
เฮ้ยลิงอะไรมีพี่โตกับลูกน้อง อยากให้กินจริงๆเลยอ่ะเพราะว่ามันซ่าสดชื่นเลมอนอ่ะ
เคยกินเปล่าเลมอนโซดาซาซาแต่ไม่มีสินะเออเอ้ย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 
มาลูกน้องระยอง
คือไรคือไร
ชน
มาประจบคีรีขันธ์
อะไร
ชน
มา มากรุงศรีอยุธยา
อะไร
ชน
หืมเล่นซะนานเลยหลายร้อยปีแล้ว
เออมามามามุกพี่โตวินเทจ ซ่าไหมเฮ้ยซ่าซ่าหรือเปล่า
ไม่ซ่า
เออก็แค่นั้น ไปไปไป
กี้มันบูลลี่น้ำเปล่าฉันเอามาหมื่นหนึ่งดิ หมื่นหนึ่ง เดี๋ยวไปเด็ดใบไม้มาให้ ขอให้เอ็งโดนบูลลี่แบบนั้น
รี่เล่นสไลเดอร์กัน
เฮ้ยลมเย็นดีอ่ะ
บรรยากาศดีไม่มีใครมากวนใจ
แต่ติดอยู่อย่างเดียวนะไม่มีเครื่องดื่มซ่าๆกินเลย
น้ำเปล่าก็กินได้ ไปกินน้ำเปล่ากันไหม
โอ้ยเล่นให้เหนื่อยก่อนสิ
งั้นไปมุดท่อ
ไปไป โอ้ยแล้วฉันตัวใหญ่เนี่ย
แล้วใครใช้ให้หล่อนตัวใหญ่อะ
อยู่กับพี่โตชีวิตผมดีขึ้นเลยครับได้กินแต่ของอร่อย
เอ้ยใครๆก็ว่าอย่างนั้นเหรอน้องเอ้ย
เก่งชมเหมือนกันแหละ
ฮะว่าไงนะ
อ๋อผมไปกินชมพู่
อ้าวแล้วทำไมไม่บอกล่ะเดี๋ยวไปซื้อให้ตรงนู้นน่ะเจ้าน้องอยู่กับพี่ได้กินทุกอย่างขอให้บอกเถอะขอเปิดน้ำก่อนนะ อืมน้ำมันซ่าเหมือนพี่โตเลยนะ
กวนมากกว่า
นะว่าไงนะ
เออหมายถึงพี่โตเป็นคนกวนๆใจดีครับ
อ๋อ อร่อยมากเลยนะรสนี้เจ้าน้องลิ้นจี่ภาษาอังกฤษว่าไงนะพอรู้ไหมน้อง
ลินจิ
ฮะว่าไงนะ
ลินจิ
อ๋อเก่งเหมือนกันนี่นะ
ของผมก็เกรฟ
โอ้โหเยี่ยมจริงๆ ไหนกินดูดิซ่าไหม อร่อยไหม
อืม
พี่ว่าไปเล่นตรงนู้นดีกว่าๆพี่โตยังเด็กอยู่
โอ้ยเล่นเป็นเด็กๆเอางั้นไปครับ
ร้องเพลงให้พี่ฟังสิ
โดนัทยังมีรู้เราเมื่อไหร่โตจะไปไกลๆอ๋อหมายถึงเมื่อไหร่ยูจะมีใจครับ
ฮะว่าไงนะ อ๋อ ร้องอีกทีหนึ่งเซล
โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไหร่โตจะไปไกล
เฮ้ยเฮ้ยน้องน้ำใครหยิบมาดูสิ
ๆพี่โตครับมันมีขี้หมาด้วย
ของปลอมหยิบมา บอกให้หยิบน้ำมาไม่ได้หยิบ
อ่ะฝากดิ นี่ครับพี่โตน้ำเปล่า
อ่ะ
ใช่กูขี้ใช่กูขี้
เฮ้ยนายไม่ได้ชื่อชายนายชื่อว่าตึงหนืด พี่โตรู้แล้วของใคร
รู้อะไร
ก็รู้ว่าน้ำกับเป็นของใครไงของเจ้าน้องสองคนนู้นเล่นไม้โยกอยู่ เดินให้มันดีๆอุ้ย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 คนหล่อมักจะสะดุด
พี่กุบกับกุบกับพี่กุบกับกุบกับ เฮ้ยต่อ
เฮ้ยตึง
มันแน่นอนอยู่แล้วพี่โตไอ้ลูกน้อง
แล้วเมื่อไหร่มันจะเป็นลูกพี่
ไม่มีวันนั้นหรอก น้ำเปล่าของพวกเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาไป
ขอบคุณค่ะ
แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมน้องกระจอกจังเลยอ่ะกินได้แค่น้ำเปล่า
คือจะบูลลี่หนูอีกแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไงอ้าวครับ ของพี่น้ำลิ้นจี่ซ่า แอบลูกน้องน้ำองุ่นซ่า
โดนบูลลี่อีกแล้วดักกี้ไม่เป็นไรทนไว้ทนไว้ทนไว้เพื่อน
อืม
<laughs> นั่นไงมาถึงฉันแล้ว
น้องพี่ถามอะไรอย่างหนึ่งน้ำเปล่าอร่อยไหม
ไม่อร่อยหรอกค่ะแต่ว่าหนูไม่มีตังค์ซื้อ
นั่นไงไม่มีตังค์ซื้อ ลูกน้องก็ยี่ไป
น้ำเปล่าจะอร่อยได้ไง ดูน้ำมูนี่ซ่าซ่า
ตัวตัวตัวนู้นอยากโดนอีกอะ
อะไรดักกี้
ได้เดี๋ยวจัดให้
เอาตัวรอดก่อนนะ
น้ำเปล่าอร่อยเหรอ
อร่อยนะไง
ไม่อร่อยค่ะ
แต่ก็ต้องกิน ถ้าอยากให้ซ่าเขย่าให้มันมีฟอง
จริงเหรอคะ
เจ้าหนูวันนั้นด้วย
ค่ะ
เอามีฟองแล้วกิน เอ้าไม่มีฟองแล้วนี่หว่าเอาค่ะ ไปกลับ เฮ้ยปาใส่หัวลูกน้องพี่เหรอ
พวกเราต้องมาทำบุญล้างซวยกันบ้างละเจอโตเต๋บูลลี่ตลอดเลย เอาอาหารปลาไปให้เพื่อนของโลเออใช่เนี่ยเพื่อนข้าเป็นปลาดุกเฮ้ยแม่ดักกี้ อย่าให้เจอนะเจ้าโตเต๋
อืมลูกพี่ครับมันว่าลูกพี่อ่ะ
ได้ยินแล้วไม่ได้หูหนวก
ว้าพี่โตแบบนี้ได้ไงชายต้องกินน้ำพีชละ
ชายที่ไหนตึงนืด
โอเค
ตึงอย่าเพิ่งเปิดให้พี่เปิดก่อน พี่ก็กินพรีชเหมือนกัน โอ้โห กลิ่นคลือไหม หืมหอม เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยเอ้ยพี่โตเริ่มมาแล้วอร่อยมากเลย
ปลาบอเมาน้ำผลไม้
หืมว่าไงนะ
ครับรับ
เดี๋ยวเราต้องไปจัดการมันนะไป ไปจัดการมัน
ทางนี้
อ้าวเหรอสงสัยพี่โตจะเมา มีโต๊ะก็ต้องมีตึง
ใครอยากมีคุณ
คู่หูนรกแตก
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลขออย่าให้โดนบูลลี่อีกต่อไป ขออย่าให้โดนบูลลี่อีกต่อไปป้ากิน
สาธุ
กินเลยเจ้าปลาเผือกอย่าโดนบูลลี่นะ เออไม่โดนไม่โดนไม่กินน้ำเปล่ากันเหรอ
เจ้าโห
อ้าวพี่โตถามไม่กินน้ำเปล่าเหรอ
ใช่ไม่มีตังค์ซื้อดิ
หืมมันกินน้ำพีด้วยอ่ะ
กินขนมปังโชว์เขาไป
อืมเอ้ยไม่ใช่ปลาเฮ้ยแล้วจะมาบูลลี่กันเองเพื่ออะไรเนี่ย
น้องๆกินน้ำเปล่าไหมเดี๋ยวพี่โตซื้อให้
ให้อาหารปลาไม่ได้ช่วยอะไรเลย กี้ทำบุญอย่าหวังผล
เจ้าปลาน้อยกินน้ำพลีดไหม
กินไหมปลาเผือก
บูลลี่ยันปลา
รีบให้รีบไปปะเอ้าผิดเหรอถามว่าปลากินน้ำพริกไหมวันหลังบอกนะถ้าอยากกินน้ำเปล่าจะซื้อให้สักห้าโหลใช่ไหมน้องตึง
ใช้ครับพี่โตเตะว้ายเอ้ยเอ้ย
โอ้ยรำคาญเว้ย
กินเปล่ากินเปล่าเอ้ย
มันไม่กินหรอกครับลูกปีมันชอบกินน้ำเปล่า
สนุกไหมครับหนังสั้นสาตอน
บูลลี่คนอื่นนิสัยไม่ดี อี พี สอง
สักวันนะคะเราจะซื้อให้เยอะกว่ามัน
มีตังเหรอ
ไม่มี
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ